รู้เลยอ่ะมันอยากรู้เลยอ่ะ
วันนี้มีเรื่องอยากรู้ด้วยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคุยกันเนี่ยเอ่อเรื่องอะไรนะ
อะไรครับ
ดาราที่ท้อง
อ่ะอ่าท้องสองคน
สองคนสามสิบบวกกับสี่สิบบวก
ครับ
เออ
ใครอ่ะ
เอาเอา
เอ้า
อยู่
เฮ้ย
อยู่ดีมารีรันนะงั้น
นี่คือคุณว่าคือจะบอกว่าว่าคุณฟังแฉ
อะไรอ่ะ เออแล้ว
แล้วคุณรู้สึกอยากรู้เห็นพี่ดาด้าบอกว่ารู้
มันมี มันมีเพจเอาไปเขียน
อ่
อ๋ออ๋อ
ว่าว่าพวกคุณสามคนพี่ด้าพี่พีเคก็เมา
า
เนี่ยตุ้มไม่
กันนู่นนี่นั่นเขียนเขียน
ตุ้มไม่สบายใจเลยคือตุ้มบอกนะครับว่าเมื่อวานพี่ด้าเป็นคนเปิดแล้วตุ้มมาแค่ตามว่าอ๋อหรออ๋อหรอ
เออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วข่าวอ่ะก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอะไรที่มันแบบชัดเจนขึ้นมาเลยว่าคือใคร
อ่
แต่
เราอ่านแล้วเราก็
า
ฉันรู้ฉันรู้
ข้องใจ
ฉันรู้คนหนึ่งแล้วไงฉันรู้คนหนึ่งแต่ฉันไม่รู้คนสี่สิบฉันรู้คนสามสิบ
อ่า
สามสิบคือใครอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันไง
อ่า ฮะแต่เมื่อวานนี้ถ้าใครดูแฉงคืนเมื่อวานนี้ก็รู้สองคนเลย
ก็เดี๋ยวค่อย อ้าว
รู้แล้วเหรอพูดแล้วเหรอพูดชื่อแล้วเหรอ
ก็ก็เขาก็แบบว่ามีใบ้ๆมาอะไรอย่างเงี้ย
บายบายว่า
อ่าฮะ
แบะแบะ
อ่าฮะ
ก็มีอายุสี่สิบ
สีดารา
อาดาราอายุสี่สิบ
เป็นนางเอกไหมอะ
ก็เป็นนางเอกด้วยเป็นพิธีกรด้วยเป็นฟรีแลนซ์วิ่งได้ทุกที่
เดี๋ยวนะสี่สิบ่ฟรีแลนซ์เป็นพิธีกรจุ๋ยวรัทยา
ไปได้ทุกที อ่าไม่ใช่ฮะ
จะคลอดแล้วเนี่ย
เอ้า
อ่า
เออ
เผื่อคนไม่รู้
เขาบอกว่าข้อก่อนน้องจุ๋ยด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่จะคลอดเร็วนี้
อ่าถูก
ก็แปลว่าคลอดอาทิตย์นี้ดิหรือไม่ก็อาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ก็ เร็วๆนี้นะอาทิตย์หน้าพร้อมๆกับน้องจุ๋ย
แล้วเขาแต่งงานยัง
ไอพิสดากับน้องรถเมย์
เออกับรถเมย์
เขาแต่งงานยัง
เขา อันนี้เหรอ
เออ
อามคนสี่สิบน่าจะแต่งแล้วนะรู้สึกเหมือนเคยมีลูกแล้วแล้วนี่เป็นคนต่อมาป่ะถ้าถ้าเกิดจำถ้าเกิดอ่านข่าวผ่านๆแล้วไม่ผิดนะ
เคยแต่งงานแล้ว อ่าฮะ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าสามสิบยังไม่ได้แต่ง
อืมใช่
สามสิบคือใครอ่ะ
สามสิบก็เป็นแบบว่า มัน
ชอบ
พูดจะรู้จักอ่ะ
ชอบชอบในความแบบมึงไม่รู้เหรอ
อ่าอย่างนี้
ก็ไม่รู้จริงๆก็ไม่คือจะบอกความรู้สึกส่วนตัวว่าเมื่อคืนนี้คือเลิกถ่ายละครเสร็จแล้วก็นั่งไล่อ่านข่าวไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอข่าวเนี้ยแล้วมันมันติดอยู่ในใจอ่ะ
อ่า
ก็แบบเดี๋ยวยกหูโทรหาว่าตูมแต่มันก็ดูแบบเดี๋ยวจะเสียฟอร์มเกินไปว่าแบบเฮ้ยเป็นดีเจแฉแล้วไม่รู้เรื่องราวพวกนี้ได้ไง
โอ้โหต้องจะยกโหถาฉันเลยเหรอ
เออ
เพื่อนก็ทักมาหามาตูมเยอะมากเพราะเมื่อวานเป็นข่าวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยตูก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเขารอฟังเขาแถลงดีกว่าส่วนตัวมองว่าจะท้องท้องไม่
ไม่แล้วใครเป็นคนแถลง
ตัวเขาเองเจ้าตัวเขาต้องออกมาพูดแหละเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาพูดแหละแหมชีวิตของตัวเองมันเรื่องการท้องการไส้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ปกปิดได้อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสองพันยี่สิบสองแล้วว่าจะมาปกปิดอะไร
ครับผม
มันเป็นเรื่องที่ดีการที่คนเราท้องอ่ะเราต้องแสดงความยินดีกับเขา
อ่าใช่
ทำไมเรื่องชาวบ้านคุณแบบคุณรู้ดีจังเลยอ่ะคุณต้องถ่ายทอด ดี เอ็น เอ เหล่านี้มาให้ผมบ้าง
ไม่ใช่ก็เขาก็รู้กันทั้งประเทศเลยนะทำไมคุณถึงรู้
เอาเหรอถ้า
อ่ะ
รู้รู้สองคนเลย
ถ้าผมมาอยู่อยู่ไหนมาเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านคุณใส่ใจเรื่องชาวบ้านบ้างก็ดีนะถ้าคุณทำรายการใช่เลย
เออ ไม่แต่
พูดชื่อได้ยัง
ยังมั้ง
เฮ้ยเมื่อวานนี้ในแฉพูดชื่อนะ
พูดชื่อแล้วเหรอ
อืมเราไม่แข่งแกร่งอายุของช่วงที่ต้องแบบมีลูกได้อะมันไม่ได้ผิดแปลกอะไรในสังคม
อืม เป็นวัยที่เหมาะสมแล้ว
ใช่เพียงแค่ข่าวเนี้ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นของคนว่าเป็นใครวะ
ครับ
ใช่
เท่านั้นแหละแต่ส่วนตัวแล้วว่าต่อให้วันนี้เขาออกมาแถลงหรือจะไม่ออกมาแถลง
ถูกต้อง อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกหรือเรื่องเสียหายอะไรเลยนะในส่วน
เป็นเรื่องราวที่ดี
เป็นเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีนะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนในวงการสองท่านนี้ที่ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อย
ถูกต้อง อ่า
ฉันรู้อะไรพี่พุทธก็พูดไปแล้ว
Congratulations!
และที่สำคัญคือเขาก็ยังเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยินดีสำหรับทั้งคู่
หลังไมค์ อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้ทั้งสองเนี่ยออกมาพูดนะครับผม
อืม
พี่ยินดีกับใครบ้างเนี่ย
อะไรนะฮะ
พี่ยินดีกับใครบ้าง
ยินดีกับคนที่เป็นข่าวนี่แหละ
เนี่ยเนี่ย
เออส่วนเราบางคนก็ไม่ต้องไปอินมากใครท้องไม่ท้อง
อืม ครับ
เราต้องมีผัวของเราเองก่อนด้วยลูก
ใช่ฮะ
อย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าดาราจะท้องไม่ท้องเลยตอนนี้หนูมีผัวยังลูกถ้าหนูไม่มีผัวหาผัวก่อนลูก
ถูก
มีลูกไหม
ข่าวนี้เนี่ยมันไปโยงไปถึงต้นหอมด้วย
เอ้า
เออ
เอ้า
เออ
เอ้ายังไง
ต้นหอมก็ออกมาตอบแล้ว
เหรอพี่ต้น
อืม
ไม่ได้เออไม่ได้ขี้จ้า
หอมเหรอ เอ้า
อือฮะนะครับน้องโฟกัสก็โดนด้วย
นึกว่าท้อง
นะฮะน้องโฟกัสก็โดนไปด้วย
โดนกันไปหมด
โฟกัสก็ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โดนพาดพิงถึงเหมือนกันนะครับคาดเดาว่าเอ๊ะเป็นเป็นนักแสดงที่อายุสามสิบบวกที่ตั้งท้องหรือเปล่า
อือฮึ ครับผม
โฟกัสก็ออกมาเคลื่อนไหวและเรียบร้อยนะครับนะครับคอมเมนต์ก็พีคๆเลยแค่ไม่ได้
อ่า ขี้ค่ะครับผม
<laughs>
เกลียดอ่ะ
สามปีสามปีสิบห้าโลมีอยู่จริง
อ่าฮะ
เกลียดอ่ะ
ใช่
น้องว่างี้
ครับผมโฟกัสที่แดกโฟกัสเข้าไปค่ะ
เออ <laughs>
ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ขึ้นค่ะ
โอกาสตลกอ่ะ
เออนะฮะ
ข่าวต่อมาเชิญคุณเลยฮะ
เอ้าแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
อะไร จะเอาให้ได้หรอคุณดีเจพุทธคุณจะเอาอะไรจากมะตูมกับพี่ชาวคุณพูดมาเลยเราจะ
อ๋อ
ผมไม่รู้จริงๆข้องใจตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม อ่าฮะ
อืมอ่าโอเคโอเค
อ๋อโอเคยัง ผ่านไหม อ่า
ผ่าน นี่เหรอพี่ชาว
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่าฮะ
อืม
ขอแสดงความยินดีกับ
ยังไม่ต้องแสดงความยินดีเขายังไม่ได้พูดว่าเขาเป็นใครรอให้เจ้าตัวเขาเอามาบอกมึงจะแสดงความยินดีทำไมล่ะ
อ้าว
โอ้โหฉีกเลยนะฉีกสัญญาเลยเรียบร้อย จำดิจำไม่ได้หัวจำไม่ได้หัวจำไม่ได้หัวว่าใคร
จำแล้ว
โอเคผ่านนะ
เขาก็เพื่อนเราอ่ะกินเลยอ่ะ
<laughs> กินเลยโหข้อมูลแน่น แดกข้อมูลกันแล้วครับตอนนี้
ทำลายหลักฐาน แสดงความยินดีทำไม
เออ ขาเพลง
อันนี้อันนี้ผมยอมรับว่าผมไม่รู้จริงๆอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
นะว่า